สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่สดใสค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานยังอยู่ติดอยู่กับดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ก็สำหรับ episode นี้หวานขอพูดถึงความจริงเกี่ยวกับการล่มสลายของตระกูลฮั่วนั้นเป็นอย่างไรนะคะครอบครัวตระกูลฮั่วนะคะของหลิงปู้อีเนี่ยก็ถูกหลิงอี้ฆ่าตายค่ะ แต่เนื่องจากนะคะการทรยศของหลิงอี้เนี่ยที่แอบร่วมมือกับศัตรูนั้นยังไม่ถูกค้นพบ คือยังไม่ถูกเปิดโปงนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยหลิงปู้อีจึงทำการสืบสวนมานะคะอย่างลับๆคือมาหลายปีแล้วค่ะ เพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานเพื่อล้างแค้นนะคะ หลิงอี้ทำลายตระกูลฮั่วทำไม ความจริงนะคะ ดั้งเดิมของการไอ้ทำร้ายทำลายล้างตระกูลฮั่วเนี่ยก็คือข้าราชบริพารหรือขุนนางนี่แหละที่ร่วมมือกันกับศัตรูนะคะแล้วก็ทรยศต่อประเทศชาติ ก็คือสร้างคดียุทโธปกรณ์ขึ้นมา ซึ่งก็นำไปสู่การทำลายล้างตระกูลฮั่วเช่นกัน ความจริงถูกเปิดเผยค่ะ ในขณะที่ฮั่วอูหวนนะคะฮั่วอูหวนคุ้นชื่อไหมคะก็คือชื่อของพระเอกจริงๆนะคะในสมัยที่เขายังยังเป็นลูกของฮั่วซ่งอยู่นั่นเองค่ะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่หวานจะเรียกให้ทุกท่านเข้าใจได้ก็คือหลิงปู้อีตัวปลอมนะคะที่ตอนนั้นเขาก็มีอายุอยู่ราวๆนะคะราวๆห้าขวบนี่แหละค่ะก็หลิงอี้สามีของฮั่วจินฮวานะคะก็ได้เจอกับเด็กคนนี้แล้วล่ะเพราะว่าก็เป็นฮั่วจินฮวาเป็นน้องสาวของฮั่วซ่งท่านพ่อของของหลิงปู้อีตัวปลอมนี่เองนะคะในวันนั้นนะคะในคืนที่เกิดเหตุเนี่ยเด็กชายตัวน้อยก็ได้เล่นอยู่กับหลิงปู้อีตัวจริงค่ะหลิงปู้อีตัวจริงก็คือลูกชายนะคะตัวน้อยๆของหลิงอี้ที่วัยเดียวกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากันใส่ก็ทำให้ฮั่วอู่หวนนะคะหรือว่า พระเอกของพวกเรานี่แหละรอดพ้นจากภัยพิบัติโดยที่ฮั่วจินฮวานะคะพบตัวของเด็กน้อยแล้วก็พาหนีออกจากเมืองเดียวดายไปค่ะในความเป็นจริงแล้วนะคะฮั่วจินฮวาเนี่ยผู้เป็นน้าเนาะก็รู้ว่าเขาเนี่ยแหละคือฮั่วอูหวนผู้เป็นหลานนะคะแต่ก็กลัวว่าหลานจะถูกคนจำได้นั่นเองก็จึงรีบพาเขาไปซ่อนตัวในชนบทแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นหลิงปู้อีนะคะเป็นชื่อของลูกตัวเองทั้งคู่ก็ดำรงชีวิตอยู่อย่างยากลำบากค่ะโดยการดำรงอยู่นั้นนะคะคือชีวิตเนี่ยรอดอยู่ก็เพื่อรอโอกาสที่จะแก้แค้นต่อมานะคะได้พบกับชุยโหค่ะชุยโหคือคนที่ที่ชอบนะคะแล้วก็คือหลงรักฮั่วจินฮวามาตลอดแต่ฮั่วจินฮวาไม่เลือกเขานั่นเองนะคะพอเจอชุยโหแล้วชุยโหก็พาทั้งสองคนเนี่ยแหละค่ะกลับมายังเมืองหลวงนะคะนี้หลังจากที่หลิงปู้อีปลอมตัวแต่เป็นพระเอกของพวกเรานะคะได้เป็นลูกชายที่ชอบธรรมขององค์จักรพรรดิเนี่ยตำแหน่งเริ่มต้นของเขาก็คือเป็นรองผู้หมวดเลยนะคะรองผู้หมวดของกวงลู่ชินซึ่งหน่วยงานนี้ก็ดูแลรับผิดชอบกองพันทหารม้าฝ่ายซ้ายของทหารรักษาการ ขนนกนะคะนี่แปลเป็นไทย <laughs> แล้วก็ดูแลนะคะศูนย์ฝึกทหารห้าแห่งของกองทัพทางเหนือจักรพรรดิเหวินเนี่ยมีลูกที่เกิดกับฮองเฮาแล้วก็สนมนะคะรวมทั้งหมดแล้วสิบคนดังนั้นหลิงปู้อีเนี่ยพระเอกของพวกเรานะคะหรือว่าหลิงปู้อีตัวปลอมก็จึงถูกเรียกว่าองค์ชายสิบเอ็ดนะคะแต่ในศัพท์ไทยเราก็บางครั้งเห็นเขาเขียนท่านชายเนาะท่านชายสิบเอ็ดแต่ว่าจริงๆแล้วตำแหน่งเป็นพรินนะคะองค์ชายสิบเอ็ดก็คือลูกชายคนที่สิบเอ็ดหวานก็เชื่อว่าท่านที่เป็นนักอ่านหรือชอบอ่านนิยายแนวพระราชวังเนี่ยก็จะรู้สึกสงสัยนะคะประมาณว่าอ่านไปแล้วขมวดคิ้วกันเลยทีเดียวกับตัวละครของหลิงปู้อีค่ะเพราะว่านะคะนิยายเรื่องนี้จักรพรรดิเหวินนะคะคือสองมาตรฐานมากๆค่ะเขาดีกับหลิงปู้อีนะคะมากกว่าลูกแท้ๆของตนเองซะอีกแม้กระทั่งบัลลังก์นะคะก็ยังเสนอให้หลิงปู้อีก่อนใครเลยค่ะคนอ่านนะคะก็จะเกิดอาการพิศวงกันไปถือว่าคือพล็อตเรื่องราวของตัวละครระดับฮ่องเต้แล้วก็โอรสบุญธรรมที่เป็นแบบนี้นะคะหวานว่าที่ที่เคยอ่านมาเนี่ยมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆค่ะที่ที่หวานเคยผ่านตามมานะคะที่แบบฮ่องเต้ถึงกับขั้นจะยกบัลลังก์ให้กับลูกบุญธรรมนะคะแล้วก็มีความสองมาตรฐานสุดๆเลยค่ะหลิงปู้อีนะคะรู้ว่าหลิงอี้นี่แหละเป็นคนร้ายก็เพราะว่าหลิงปู้อีเห็นกับตาตนเองในตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะคือในตอนที่เขาเป็นเนี่ยเป็นเด็กหลังจากที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากับหลิงปู้อีตัวจริงแล้วทั้งคู่เล่นซ่อนหากันไม่นานทุกอย่างก็มืดมิดแล้วก็เงียบไปหมดเลยนะคะหลิงปู้อีตัวจริงอ่ะเดินเดินไปก็ถูกฆ่าโดยการแทงด้วยหอกที่แหลมคมนะคะแล้วก็ไอ้พวกตะโกงพวกกบฏนั้นมันก็ยกหอกขึ้นสูงก็ทำให้ร่างของเด็กน้อยลอยขึ้นไปค่ะแล้วก็หอกนั้นก็ถูกสอดเอาไว้บนช่องที่กำแพงเมืองนะคะก็คือตายแบบเสียบๆแบบนั้นเลยอันที่จริงเด็กคนนั้นคือโดนฆ่าผิดคนค่ะหลิงปู้อีตัวจริงตายไปนะคะส่วนฮั่วอูหวนหรือว่าหลิงปู้อีตัวปลอมพระเอกของพวกเราเนี่ยใส่ชุดของหลิงปู้อีตัวจริงอยู่เขาก็แอบรอนะคะแอบรอเพื่อนลูกพี่ลูกน้องว่าให้มาหาเขาให้พบแต่ก็เอ๊ะทำไมไม่มาสักทีแล้วก็สถานที่ที่เขาแอบรออยู่ก็คือแอบซ่อนในห้องหนังสือของท่านพ่อก็คือฮั่วซ่งนะคะพ่อของเขาคือฮั่วซ่งทีเนี้ยแผนการของพวกกบฏก็คือมันทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะโดยทีมหนึ่งจะเป็นทีมเปิดประตูเมืองนะคะนำศัตรูเข้ามาในเมืองเดียวดายส่วนอีกทีมหนึ่งนั้นก็มาฆ่าผู้หญิงแล้วก็เด็กทุกคนของตระกูลฮั่วก็คือทุกคนที่เป็น ลูกเป็นถ้ามีเมียน้อยก็ฆ่าเมียน้อยคือฆ่าทุกอย่างในครอบครัวของฮั่วซ่งเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นคนสนิทใช่ไหมและคนที่รับหน้าที่นี้คือหลิงอี้ค่ะ ทีนี้นะคะฮั่วซ่งเนี่ยโดยที่ความไม่ทันระมัดระวังตัวประมาทไงก็นี่น้องเขยเนาะก็พวกมันน่ะรอโอกาสที่จะมาฆ่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนตั้งใจจะฆ่ากับคนที่ไม่ทันระวังตัวนะคะหลิงอี้เป็นคนลงมือสังหารฆ่าท่านแม่ของหลิงปู้อีตัวปลอมนะคะแล้วก็ ฆ่าท่านพ่อของเขาเองกับมือซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยหลิงปู้อีเห็นกับตาค่ะก็ตั้งแต่นั้นมานะคะชีวิตของหลิงปู้อีตัวปลอมของพวกเราเนี่ยเขาก็ขีดเส้นทางไว้เพียงแค่เส้นทางเดียวก็คือรอโอกาสแก้แค้นนะคะการเดินทางของหลิงปู้อีล้วนอาศัยความเชื่อแล้วก็ความยึดมั่นในการที่จะแก้แค้นให้ได้ค่ะสิ่งนี้ก็รั้งให้เขามีชีวิตอยู่นะคะเขาอะไม่มีใครคุยด้วยคือตั้งแต่ช่วงที่เขาโตขึ้นมาเขาต้องเรียกศัตรูว่าพ่อนะคะเพื่อนๆต้องคิดถึงว่าจิตใจมันจะกดดันขนาดไหนนะคะดังนั้นเนี่ยด้วยตัวตนของหลิงปู้อีเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยปกติแล้วคืออยู่กับความเจ็บปวดค่ะเริ่มต้นจากวันที่เขากลายเป็นหลิงปู้อีนี่แหละทุกๆครั้งที่เขาฝันนะคะสิ่งที่เขาเห็นคือเหตุการณ์ที่เมืองเดียวดายนั่นเองในวันที่เกิดเหตุการณ์ฆ่าล้างตระกูลของเขานี่เองล่ะค่ะโอ้เป็นคนที่มีแผลในใจนะคะเอาล่ะหวานก็ควรจะจบประเด็นนี้ที่ตรงนี้นะคะก็ละครก็สนุกนิยายก็มันค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแต่ว่าหวานขอบอกไว้นิดหนึ่งว่าในนิยายต้นฉบับอะบทบาทของพระเอกก็จะไม่ได้มากเหมือนกับในเวอร์ชันละครนะคะเอาจริงๆหวานมีความรู้สึกว่าในเวอร์ชันละครเนี่ยก็คือตีแผ่ความเป็นพระเอกนะคะหลิงปู้อีออกมาให้พวกเราได้เห็นเนี่ยชัดเจนกว่าในนิยายซะอีกค่ะในนิยายจะเน้นที่นางเอกนะคะเฉิงเซาชางนั่นเองพบกับหวานได้ใหม่นะคะใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ